ฉันว่ามันมีความเป็นไปได้นะ ที่พวกเราทุกคน อาจจะตายไปแล้วจริงๆก็ได้
ฮะ
ฮะ พวกเราทุกคนเนี่ยนะ ตายแล้ว ไม่จริงอะ
ไม่อะ ผมยังไม่อยากตาย ผมยังอยากมีชีวิตอยู่ ผมยังไม่ได้ทำสิ่งที่ผมต้องทำเลย ผมยังตายไม่ได้
ก่อนฉันจะมาที่นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉัน มันประเดประดังเข้ามาอย่างไวมาก ทั้งความหวัง ปัญหา และการสูญเสีย ฉันเป็นโปรดิวเซอร์รายการอยู่หลายรายการนะ ฉันว่า พวกคุณก็น่าจะเคยผ่านตากันมาบ้างแหละ แต่ว่าฉันยุ่งมาก ยุ่ง จนแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ส่วนสามีของฉัน พอเราแต่งงานได้ประมาณ2 ปี เขาก็ว่างงาน
ว่างงาน ติดพนัน แล้วก็เล่นยาสินะ เล่าต่อเลยครับ
พวกเราก็มีทะเลาะกันบ้าง ส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาเดิมๆ ถ้าไม่เรื่องเงิน ก็เป็นเรื่องงาน งานของฉันมันรัดตัวมาก จนเราแทบไม่ได้คุยกันเลย ตอนนั้นฉันมืดแปดด้านจริงๆ ฉันไม่รู้เลยว่า ชีวิตคู่ของเรามันจะไปรอดได้ยังไง แต่พระเจ้าก็ยังรักฉันนะ ถึงได้มอบดวงใจน้อยๆ ที่ดีที่สุด ให้กับฉัน มันจะอะไรนักหนาวะเธอก็อีแค่ท้องเองพอเขาคลอดออกมาเราก็แค่ช่วยกันเลี้ยงดูยังไงเขาก็เป็นลูกของเรา
มันไม่ใช่แค่นั้นเว้ยไหนจะค่าของเล่นค่าเรียนค่ากิน ลำพังเราสองคนเนี่ย เรายังเดือนชนเดือนเลย เราว่าเรา ดูแลใครไม่ไหวว่ะ
เด็กคนหนึ่งมันจะทำให้เราลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ โรงเรียนเราก็เลือกเอาที่มันไม่ต้องแพงสิเอาที่เราจ่ายไหว ค่ากิน เด็กคนเดียวมันจะกินอะไรมาก
แค่ความคิดเธอมันก็ไม่พร้อมแล้ว จริงๆนะ เราสองคนเนี่ยไม่พร้อมดูแลใครเลยเว้ย
เธอเคยบอกกับแม่ฉันไง ว่าจะเอาฉันมาอยู่ด้วย แล้วก็รับปากแล้วไงว่าจะดูแลฉันเป็นอย่างดีอ่ะ
เฮ้ย มันคนละเรื่องกันเอาไอ้เรื่องนี้ให้มันจบก่อนได้ป่ะ
แม่งก็เรื่องเดียวกันเหรอเว้ย เธอแม่งไม่พร้อมจะดูแลใครทั้งนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งฉันหรือว่าลูกที่กำลังจะเกิดมา เธอแม่งไม่เอาอะไรสักอย่าง แม่งพวกขี้แพ้ ลูกยังไม่ทันจะเกิดออกมาเลยพ่อมันก็ใจเสาะแล้วแบบเนี้ยเธอจะดูแลใครได้วะฉันถามหน่อย
พอฉันรู้ไง ว่าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่อยากให้ลูกต้องเกิดมาเรามาเจออะไรก็ไม่รู้ อะไรอย่าง ฉันแม่งพลาดไป พลาดที่บอกแม่เธอ
พลาดเหรอ นี่การที่เอาฉันมาอยู่ด้วยเนี่ย มันพลาดมากเลยใช่ไหม ฮะ แล้วไอ้เด็กที่มาอยู่ในท้องเนี่ย จะอยากมีคนเดียวไหมวะ ไอ้อยู่ในท้องเนี่ย ฉันทำมันได้คนเดียวเหรอ ถ้าไม่ใช่พวกเธอทำมันอะ แล้วมาตอนเนี้ย บอกว่าไม่พร้อมไม่พร้อม แล้วถ้าไม่พร้อมอะ ทำไมไม่รู้จักป้องกันหรอเว้ยฮะ
ครั้งหน้า ฉันจะป้องกันแล้วเว้ย แต่ครั้งนี้ ฉันไม่อยากให้ลูกเราเกิดมาในสภาพแบบนี้จริงๆ ฉันพูดจริงๆนะ ฉันขอละ เราสองคน ยังยุติเรื่องนี้ทันเว้ย
ที่เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ เธอใช้ชาวเด็กออกอย่างนั้นเหรอ
ฉันก็แค่ คิดเพื่อลูกอะ ฉันไม่อยากให้ลูกเกิดมาแล้วก็ รู้สึกว่าเขาเป็น ภาระของเรา เธอเข้าใจฉันได้ปะ
เธออย่ามาอ้างเลยเว้ย เธอทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ตัวของเธอลำบาก แล้วเธอเคยเห็นใจเมียอย่างฉันบ้างไหมฮะที่ต้องเอาเด็กออกเนี่ย เธอคิดว่าเธอมีภาระคนเดียวแล้วไงฮะ แล้วฉันน่ะงานของฉันอีกล่ะ
ฝน ฝน บางทีอะ การที่เราเลือกที่จะไม่เป็นพ่อแม่ใครอะ มันอาจจะดีกว่าการที่เราเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดีก็ได้นะเว้ย
ได้ ถ้าเธอไม่อยากเอา ฉันเอาเอง ถ้าเธอไม่อยากเลี้ยง ไม่อยากดู ฉันดูเอง
แต่ถ้าไม่พร้อม ผมก็เห็นด้วยนะครับ ถ้าโตมาในครอบครัวที่ยังไม่พร้อม จะขยับ หรือว่าทำอะไรก็ตาม ก็คงยากอะ
อืม เห็นด้วยนะ
ทำไม พวกเธอถึงมองแบบนั้นล่ะ
ผมแค่คิดว่า ถ้าเด็กโตมาในครอบครัวที่ไม่พร้อม ไม่คิดว่ามันจะบาปหรอครับ
พวกผู้ชายนี่มันเข้าข้างกันดีเนาะ ในขณะที่ตอนนั้น ฉันทำงานหนักเป็นวัวเป็นควาย เพื่อให้ครอบครัวของเราพร้อมที่สุด เหนื่อยมากรู้ไหม แล้วเธอจะมาพูดเข้าข้างสามีฉันแบบเนี้ย มันไม่ใจร้ายกับฉันไปหน่อยหรอ
ผมแค่คิดว่าการที่ไม่เป็นพ่อแม่ครับ มันคงดีกว่าการเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี
แล้วยังไงต่อคะพี่ฝน
ตอนนั้น พี่กับสามีก็ยังตึงๆกันอยู่ ทุกครั้งที่พี่ถามถึงความเห็นใจ หรือถามเรื่องอนาคต สิ่งที่ได้กลับมา ก็มีแต่การเงียบใส่ หรือไม่ก็เดินหนี พี่พยายามแล้ว แต่พี่ บูม ตื่นดิ ตื่นดิบูม ตื่นดินี่บอกให้ตื่นไงเราตื่นเดี๋ยวนี้
อะไรวะเนี่ย เข้ามาไม่เปิดไฟอะ
นี่ เนี่ยแหกตาดูดิมันติดไหมล่ะ
เฮ้ย เธอเขาลืมว่ะ เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้ไปนอนโรงแรมก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจัดการให้
อะไรของเธอวะ ตังค์ฉันก็โอนให้ไปจ่ายนะแค่จ่ายแค่นี้มันยากมากหรือไงฮะฉันเขายกหม้อไปแล้วเนี่ย เธออยู่บ้านเฉยๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันเป็นเพราะอะไร ฮะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอีเหล้านี้ใช่ไหม
โอ้ยเธอเป็นอะไรของเธอเนี้ย
เธอนั่นแหละเป็นอะไรของเธอ
โอ้ย
ฉันขอให้เธอดูแลบ้านแค่นี้เธอทำไม่ได้หรือไงแล้วเธอจะทำอะไรได้อีกฮะ
อ๋อ
ฉันซะอีกที่ต้องออกไปข้างนอกทำงานหาเงินก็ต้องแบกท้องลูกของเราอีก
ฉันก็พยายามอยู่ วันนี้ก็ไปสัมภาษณ์งานมาก็เพิ่งได้งานมาเนี่ย ปกติก็ทำ พลาดแค่วันนี้วันเดียวมันจะอะไรนักหนาวะ
แล้วเธอแดกเหล้านี่ทำไม ฮะ แดกทำไม ฉันถามเธอว่าแดกเหล้าทำไมฮะ ในขณะที่ฉันอุ้มท้องลูกของเราเนี่ยเธอไม่อยากทำอะไรก็ทำเหรอ
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้อยากมีลูก เลิกเอาลูกมาอ้างที่เหอะมันน่ารำคาญว่ะ
ฉันอยากมีมันคนเดียวมั้ง แล้วที่อยู่ในท้องเนี่ยฉันเดินผ่านศาลพระภูมิแล้วมันท้องเองได้มั้ง โอ๊ย โอ๊ยบูม ช่วยฉันก่อนบูม บูม โอ้
ผมว่าอาการแท้งของคุณฝนเนี่ยเกิดจากความเครียดแล้วก็พักผ่อนน้อยครับ ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุล จนเกิดภาวะแท้งบุตรครับ ช่วงนี้เนี่ย คุณต้องดูแลแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการภรรยาของคุณเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังจากแท้งบุตรเนี่ย อาจจะมีอาการเครียดวิตกกังวลแล้วก็มีภาวะซึมเศร้าได้เนื่องจากฮอร์โมนนะครับ
ได้ครับ
เพิ่งแทงลูกมาค่ะ ยังทำใจไม่ได้เลย คุณแม่คนไหน เคยมีประสบการณ์ อยากทราบวิธี move on ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งแท้งมา ช่วงแรกก็ทำใจไม่ได้หรอกค่ะ ทั้งเครียด ทั้งนอนไม่หลับ กว่าจะผ่านมาได้ ก็ต้องใช้ตัวช่วยหลายอย่างเลยค่ะ
ตัวช่วยอะไรเหรอคะ
ดิฉันเรียกมันว่า ยาคลายเศร้า
แบบที่ คนซึมเศร้าเขาใช้กันน่ะเหรอ
ไม่ใช่ คนละตัว อันนี้มันจะออกไปทางสีดำๆ กินแล้วเสพติดนิดๆ
มันเป็นสารเสพติดใช่ไหมคะ
จะว่างั้นก็ได้ค่ะ
แล้วอย่างนี้ มันจะไม่อันตรายเหรอคะ 3 เม็ดเองเหรอเนี่ย แพงใช่เล่น เอาวะ ลองดูก็ไม่น่าเสียหาย มิจฉาชีพอีกแล้ว
กลับมาแล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่เป็นอะไรคะ ใครทำอะไรคุณแม่
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ แม่แค่ดีใจ
เธอเป็นไร เฮ้ยร้องไห้ทำไม โอ้ขี้แงว่ะ เดี๋ยวหนูไปเก็บของแล้วไปกินข้าวกันนะคะ โอเคไหม กินอะไรดีวันนี้
ไก่ทอด
ไก่ทอดอีกแล้วเหรอไก่ทอดอีกแล้วเหรอ แกล้งแม่เขาปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
จริงนะห้ามแกล้งนะ
ไม่ได้ จริง
พ่อรักของพ่อนะ ห้ามแกล้งนะ
อันนี้ให้คนนี้เลยคุณเอาอะไรคะเอาผักหรือเอาไก่
เอาผักนะ
เอาผักค่ะ
เอาค่ะ เด็กแข็งแรงใช่ไหม
คำเล็กๆนะ
อ่ะมาค่ะ ใครรักมากติดปากติดแล้ว
โอ้ยกินผักด้วย ผมกินกับพี่ดีกว่า
ปลานี่หน่อย
ให้ครับ
ของหนู
ผักด้วยผักด้วยนี่แล้วผักแล้ว
น้องแก้มถึงก่อนคุณแม่ คุณแม่แพ้ต้องเล่านิทานให้น้องแก้มฟัง
ได้ค่ะได้ค่ะมา เรื่องอะไรดีนะ เป็นเรื่องนี้ไหมคะ เด็กหญิงไม้ขีดไฟ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณแม่ชอบมากเลยนะ เป็นเรื่องของเด็กหญิงคนหนึ่งที่ต้องออกไปขายไม้ขีดไฟในตอนกลางคืนท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ แต่จนแล้วจนเล่า ก็ไม่มีใครสนใจไม้ขีดไฟที่เด็กหญิงคนนี้ขายเลย เด็กหญิงก็เลยตัดสินใจ จุดไม้ขีดไฟเพื่อให้ความอบอุ่นกับตัวเอง เด็กหญิงมองเข้าไปในเปลวไฟนั้น ได้เห็นถึงบ้านที่สวยๆ เตาผิงอุ่นๆ แต่พอเปลวไฟดับลง ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม เด็กหญิงกลับสู่ความเป็นจริง กับอากาศที่หนาวเย็นอีกครั้ง น้องแก้ม น้องแก้มลูก น้องแก้มลูก น้องแก้ม ฉันไม่รู้ว่าเป็นปาฏิหาริย์อยู่ไหนอะลูก หรือว่าเป็นเพราะยา น้องแก้มอยู่ไหนลูก ฉันก็เลยลองกินยาเม็ดที่สอง แล้วน้องแก้ม ก็ปรากฏตัวต่อหน้าฉัน ที่รัก ลูกไปโรงเรียนแล้วเหรอ
ลูก นี่คืออะไร อันนี้คืออะไร
เอาของฉันขึ้นมา
ตอบดิว่าอันนี้คืออะไร
ฉันบอกเอาของฉันขึ้นมาไงเล่าเอาขึ้นมา
ตั้งสติหน่อยเว้ย นี่คืออะไร
เอาของฉันขึ้นมาเถอะนะ มันเป็นสิ่งเดียวที่มันทดแทนลูกได้ มันทำให้ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกในแบบที่ฉันอยากได้ แล้วก็มีสามีที่ดีกว่าเธอ
ไอ้นี่เลยนะ ฝน ทำไมเธอมีอะไรเธอไม่บอกฉันวะ ฉันเป็นสามีเธอนะเว้ย ทำแบบนี้ทำไมวะ
ก็เธอไม่เคยช่วยหาอะไรฉันเลยไงเล่า เธอไม่เคยช่วยดูแลฉัน ไม่เคยช่วยดูแลลูก
แล้วนี่ช่วยได้มั้ง
ใช่สิ ก็เธอเองไม่เคยอยากมีลูกอยู่แล้วนี่ บางทีฉันก็คิดนะ ว่าเธอแค่ไม่อยากจะมีลูก แต่เธอไม่เคยอยากจะมีฉันกันแน่ เอาคืนมา เอาคืนมา เอามา
ตั้งสติหน่อย
เอามา เอามา
เฮ้ย
เอายาของฉันคืนมา เอาคืนมา ถ้าเธอไม่เอามา เราเลิกกัน
เธอแม่ง บ้าไปละ ได้ ฉันก็ไม่ไหวแล้วเว้ย เราเลิกกัน
ไปเลย ไปไหนก็ไป เธอไม่เคยรักฉันอยู่แล้วนี่ไปเลย บูม เธอจะไปไหนอะ บูม กลับมาเดี๋ยวนี้นะบูมเธออย่าทิ้งฉันไปบูมเธอกลับมาเธออย่าทิ้งฉันไปบูม บูมเธอกลับมาหาฉันก่อน บูม บูม หลังจากนั้น ฉันก็สั่งยานั่นมากินทุกวัน
น้องแก้ม
แรกๆก็เจอน้องแก้มทุกครั้ง แต่หลังๆน้องแก้มก็ไม่ค่อยมาหาฉันอีก
น้องแก้ม
แม่ แม่คะ แม่
แล้วฉันก็โผล่มาที่นี่ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าเสียงที่ฉันได้ยิน มันเป็นเสียงของลูก หรือฉันคิดไปเอง แต่ถ้าหากเราตายไปแล้วจริงๆ มันก็น่าเสียดายนะ
เสียดาย
เสียดาย ที่ตอนฉันตาย คนที่ฉันคิดถึงที่สุด กลับไม่ใช่ลูก